ตัวอะไรวะเนี่ย ฮะ ตัวอะไรเนี่ย ฮัลโหล อุ้ย ไม่หนาวป่ะ ฮะ เสื้อก็ไม่ใส่ เอ้า ไปไหนล่ะ ออสติน <laughs> หนาวไหม ออสติน เอ้า กระโดดย่อยมานี่เอง ตกใจหมดเลย เป็นไง ข้างนอกเป็นไง ดีใจไหม <laughs> ได้ออกข้างนอกแล้ว เอามาหันหลังให้กัน ออสติน ฮัลโหล ออสติน ฮัลโหล ฮัลโหล โอ้ยตายแล้ว ออสติน บุย <laughs> ออกมาแค่นี้บ่ ออกมาแค่นี้ก็ดีใจแล้วบ่ เป็นไง เป็นไง อากาศเป็นไง โอเคไหม โอเคไหม พอยัง ฮะ พอยัง เข้าบ้านยัง อุ้ย เย็นตูดเด้น่ะ เสื้อก็ไม่ใส่ เอ้ย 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 หนาว หนาวปะ ออสติน หนาวไหมครับ ถามดีๆก็ไม่ตอบ <laughs> สะใจไหม สะใจยัง ฮะ สะใจยังได้ออกมาข้างนอกเนี่ย พอใจยัง เข้าบ้านยัง ออสติน ออสติน พูดด้วยทำไมไม่พูดด้วย หาวแล้วนะ ป้าง่วงแล้วไปนอน <laughs> ง่วงแล้วไปนอน ไปไหม พอยัง อุ้ยพูดกับแมวนี่เนี่ย ทำไมแมวไม่ตอบเลยเนี่ย ไม่เหมียวไม่หมาเลยเหรอลูก โอ๊ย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 จุย โอ้ ไปเตะขอบฟ้าแล้ว ไปเตะขอบฟ้าแล้ว ไม่ตามเด้อ หนาว ไปไหน ไม่ไปด้วยเด้อน่ะ